เตยยกโนเต็ง นั่นมีเสียงแล้ว ยกเจ้าบุตรใส่สาม เต็ง เตยยกโนเต็ง นั่นมารับฝั่งบุตรใส่สาม ไป โนเต็งเกี่ยวไหม ห่างแล้วโนเต็ง สองครับมาดูลูกเสิร์ฟเตยซัมติง ขวัญบอลไก่ยก บูทใส่สาม มาดูลูกเสิร์ฟโนเต็งปัดหัว ยก3-2ครับผม บูทใส่สาม โนเต็ง โนเต็งปัดหัวสวยครับผม เตยยก ติดเกลียว ขวัญล้นหรือเปล่า เดี๋ยวผม ขวัญเปิด ยกมาบูท หนึ่งของเจ้าโนเต็ง เตยยกโนเต็ง นั่นมีเสียงแล้วเตยซัมติงอีกช็อตหนึ่ง ยกเจ้าบูทใส่สาม
ก็ดี
เกี่ยวมาพี่ห้ามาดูเกมรับ ของโนเต็ง เตยยกโนเต็ง นั่นมา ผม ขวัญจับหนึ่ง ยก
ก็ดี
แต้ม4-5ผม เตยเปิดซ้ายยกมาโนเต็ง ติดหลังเท้าหรือเปล่า5-4ครับผมมาดูลูกเสิร์ฟเตยซัมติงอีกช็อตหนึ่ง บูทใส่สามติดเกี่ยวโนเต็ง เตยซัมติงยก โนเต็ง บูทยังอยู่บูทใส่สาม
ก็ดี
มาดูพี่เซเว่นจะบนไหม เกมรับอีกช็อตหนึ่งของโนเต็ง เปิดหัวสวยครับผม ยกโนเต็ง มา รู้จักโนเต็งไหม
โนไกโมนี่ใคร
ใครเสียงเดี๋ยวผมมาดู เกมรับฝั่งบูทสายสามต่อ6ครับผมมาดูเกมรับอีกช็อตหนึ่งของโนเต็ง เอายกหางโนเต็งติดเกี่ยวเอายังได้อยู่นะผม ยอดโนเต็ง โนเต็งมาพี่มาโนเต็ง มาแล้วโนเต็ง เอาคนนั้นทำอะไรคนนั้น โมไนครับผม ต่อ4ครับผมมาดูลูกเสิร์ฟเตยซัมติงอีกช็อตหนึ่ง โยกไปโนเต็งห่างแล้วโนเต็งเกี่ยว โนเต็งหยอด ครับผม เอาไปใน ยกดีครับผมลูกนี้ตีติดเกี่ยวโนเต็ง มาพี่มา ไป โนเต็งเกี่ยวไหม ห่างแล้วโนเต็ง เดี๋ยวผมมาดูเกมรับอีกช็อตหนึ่งของเจ้าโนเต็งโอ้ยเปิดหัวสวย ยกสวยครับลูกนี้ เอาติดเกี่ยว บูทเอาล้นล้นล้น ลูกพี่เกาหัวเลย เตยซัมติงเกาหัวเลยครับผม โนเต็งเปิดหัว เตยยกโนเต็งตี เอาโอ้ ลูกนั้นให้ลูกนี้ต้องเอาแล้ว8-5ผม เอาไปอีกแล้ว ห่างห่าง โอ้ติดเกี่ยวผม มาเหรอ มาดิ มาดิ
เมื่อกี้ผวาอยู่ เมื่อกี้ผวาอยู่
ต่อ5เตยซัมติงตัดยอด เอายกห่างแล้วครับโนเต็ง โนเต็ง เอาผม โนเต็งเปิดหัวสวยเตยยกหัวสวยครับลูกนี้ โนเต็ง โนเต็ง9-5ผม
200โอเค โอเคครับ5นะ
ล้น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  ช็อตหนึ่งของโนเต็งเปิดหัวสวยครับผม หยอดครับ เฮ้ยเสียงแว่วๆครับเสียงแว่วๆเสียงแว่วๆ9-6เตยซัมติงเซิร์ฟ บูทเปิดซ้ายสวยอะ ตีติดเกี่ยวโนเต็ง โนเต็ง โนเต็งเอาติดเกี่ยว ยังอยู่อ้าวเตยจุดโทษแล้ว โนเต็ง เอา มา
กูก็ซื้อ71เนี่ยกูซื้อ971
ติดเกี่ยวโนเต็ง แกไปก่อน แก ต่อ10ครับผม โอ้โหเตยเปิดสวยยกมาโนเต็ง ติดเกี่ยว บูทสาย3
ได้แต้ม
ความ ผมมาดูเกมรับอีกช็อตหนึ่งของโนเต็งเปิดซ้ายเปิดหัว เตยยกสวย ล้น 10-8เฮ้ยล้นล้นล้นโนเต็ง โนเต็ง โทษครับ
ก็จะขอโทษตีบานนี่
โนเต็ง11-8แล้วผม โยงแล้วครับโยงตัวยก เอา ติดเกี่ยวหลังเท้าเตย โนเต็ง
ในกีฬาจูบปากด้วยครับ